อะไรนะ
ระหว่างเพิร์ธกับมาคิดว่าใครร้องเพลงเพราะกว่ากัน
อ๋อโอเคครับ ครับผมคำถามต่อไปเนี่ย เออพี่คิดว่าใครร้องเพลงเพราะกว่ากัน
ก็ต้องมึงดีวะ
โอ้ยไม่
อันนี้จริงนี่จริงนี่จังนะจริงนะ
อ่ะลองดู
ตอบแบบแบบไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้
ไม่ได้นะมันเป็นกฎนะพี่นะ
นี่คือข้อสุดท้ายใช่ไหมพี่
ไม่อันนี้ข้อที่สี่
ข้อที่สี่ใส่ข้อเดียว
เฮ้ยอีก take เดียวอีก take เดียว
เอาแบบตะกี้ลูก
ผมโดนผมโดนมาสามแล้วนะ
ลูกเอาแบบตะกี้เลย
ผมโดนมาสามแล้วนะ
เอาแบบตะกี้เลยลูก
ดูมึงชอบเนาะ
มึงสะใจยังไงไม่รู้เลย รัดแน่น
กูขอ
เสียงนี้ไหม นะครับผมก็สมมติถ้าพี่เป็นผู้หญิงเนี่ย
อ่ะ
พี่จะชอบผมหรือเปล่า <laughs> ลองดู เราอย่าไป
ต้องเอามือวางอย่างนั้นเหรอ
เสียง
อ่ะผมตอบเลยว่าผมตอบเลยว่าใช่อยู่ดีว่ามันจะจะนี้ไหม
ใช่
เอ้า อ๋อต่อ มีอะไรอีกครับ เออชาจริงว่ะ
ข้อ ข้อต่อไป มาคิดว่าตัวเองหล่อกว่าเพิร์ธใช่ไหม